อะไรเนี่ย โอ้ย กลับไปเลยไป เอาไปใช้ไม่ได้ ไม่มีเอี่ยวกับกำนันนะผมไม่มีเกี่ยวครับไม่มีเกี่ยวเลย นี่นะรถของพี่กำนันนะครับทางร้านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ อะไร
เกี่ยวอะไรของพนันอะไรยังไม่เกี่ยว
ก็ไม่เกี่ยวไงก็กูแต่งรถไง
ไม่ต้อง
ผมไม่มีเอี่ยวครับบอกไว้ก่อนนะร้านแต่งฟอร์ดที่ Shana E-sport ไม่มีเอี่ยวนะฮะกับการพัวพัน เว็บพนันเถื่อนไม่มีฮะไม่มีนะครับนี่คือรถกำนันก็จริงนะครับแต่คนละกำนันนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะ วันนี้ครับผมมาส่งรถคันนี้ครับ เอารถ Ford Ranger T6 สีดำเอามาแปลงเป็น F150 สเกล1:1 แล้วก็ทำสีเป็น Raptor V6 ช่วงล่างทำใหม่ล้อยางเปลี่ยนใหม่โช้คเปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนพ่นกันสนิมช่วงล่างด้วยนะครับ ชุดสเกลงานนี่คือ Raptor F150 ครับเป็นทรงอเมริกาเลยนะครับผมสเกล1:1 ก็คือความใหญ่โตนี่คือเท่าแท้นะครับกันชนหน้าเหล็กก็คือเอาไปใส่รถแท้ๆได้เลยนะครับ หูลาก Raptor แท้งใต้เครื่อง อุปกรณ์ช่องลมไฟตัดหมอก มาดูใกล้ๆไหมว่ารายละเอียดงานมันคมแค่ไหน นี่ไฟตัดหมอกนะครับ กันชนก็เป็นกันชนเหล็กนะฮะเดี๋ยวเคาะให้ฟัง กันชนเหล็ก ไฟหน้า LED นะครับ กระจังหน้าโลโก้ Raptor R นะครับ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงจมูกครับระบายอากาศใช้งานได้จริงนะครับก็มันมีช่องระบายอากาศเข้าช่องนี้ ออกรูด้านบน ใช้งานได้ เครื่องไม่ร้อน กระจกมองข้างของ F150 พับและปรับไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ คิ้วขอบยางทำสีแล้วผมเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ครับนี่ฮะพ่นสีด้านนอกด้านใน นี่ฮะ พ่นหมด เห็นไหมผมพ่นหมดเลยเก็บงานให้หมดเห็นไหมขอบ เห็นไหมภายในยังเดิมๆไปดู นี่คือรุ่น Ranger T6 ครับ รถ10 ปีเอามาแต่งใหม่ให้มันน่าขับน่าขี่ให้มันเท่แล้วกันนะครับ นี่ฮะ บันไดข้างของ F150 นะครับ นี่ นี่กระบะมาดูกระบะ กระบะก็คือ oversize ครับ ให้มองว่าเป็นกระบะ full size แล้วกันนะครับเพราะรถกระบะแนวนี้มันเป็นรถอเมริกาตระกูล F150 มันก็จะเป็น full size ใหญ่ๆนะครับ ฝาปิดท้าย Ford FORD ตูดแบบนี้เหมือนของแท้เลยฮะแบบนี้เลยเดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิวให้ดูเดี๋ยวจะเอารถแท้มาจอดเทียบดู ที่อู่เราเลยนะ เดี๋ยวศุกร์นี้ไปรับรถเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับกันชนท้ายของ F150 ชุดท่อออกคู่ นะครับ หัวบอลลากจูงได้นะครับ นี่ ไฟท้าย LED นะครับบังโคลนนะฮะไฟสัญญาสเปคล้อขอบ 20-44 กว้าง 12 นิ้วยางของแอมนะครับเป็นเบอร์ 35 ดอก AT นะฮะไม่เสียงดังนะตัวนี้เงียบๆนะครับ โช้คเป็นของ Profender ครับปรับได้ 8 ระดับนะครับผมด้านหน้าด้านท้ายปีกนกเป็นของซันนะครับ เห็นไหม พ่นกันสนิมให้ใหม่หมดเลยนะคันนี้คือ มาแบบโอ้โหเป็นแบบสนิมเพียบเลยฮะต้องไปพ่นหยุดยั้งสนิมไว้ ฝากไว้แล้วกันนะสำหรับคนที่อยากเอารถเก่าๆมาแต่งนะรถ10 ปีเอามาเลในมิตรใหม่เอามาแปลงโฉมใหม่นะครับเราจัดให้ได้หมดครับทำให้ได้หมดนะครับนี่ฝากไว้นะคันนี้จากบางปะกงนะครับขอฝากไว้ครับจากร้าน Shana E-sport ที่ชลบุรีงานแปลงฟอร์ดต้องนึกถึงร้าน Shana E-sport ที่ชลบุรีไว้นะครับนู่นครับป้าย โอเคแค่นี้แหละเดี๋ยวผมส่งงานแล้วลูกค้ามารอรับแล้วโอเคกราบขอบคุณลูกค้าพี่กำนันที่บางปะกงด้วยนะครับพี่กำนันตุ้มแล้วกันนะครับกราบขอบคุณครับสวัสดีครับ